สวัสดีครับ ผมพ่อโจนะครับ จากช่อง FAH NAM แฟมิลี่ วันนี้ขอนำท่านเข้าสู่ช่วง ร้อย ไอเดียเพ้นท์กระถางต้นไม้สไตล์พ่อโจ วันนี้ผมจะมีการเปลี่ยนรูปแบบกระถางอีกแบบหนึ่งนะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ตรง ขึ้นมาหน้ากว้างก็ประมาณ สี่นิ้วสามนิ้วประมาณนี้ วันนี้ผมก็จะวาดเป็นลวดลายอะไร สีสันแบบไหน เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันเลยครับ ในขั้นตอนแรกนี้นะครับ ผมจะใช้สีเขียวเข้มในการวาดเป็นในส่วนของ ลำต้นของไผ่ โดยใช้พู่กันกลมเบอร์เล็กนะครับ ซึ่งเราจะสามารถจัดวางองค์ประกอบของภาพตามที่เราต้องการ ไปในขั้นตอนนี้เลยนะครับ ดูจำนวนลำต้นว่าเราอยากจะให้มี กี่ต้นกี่เส้นที่พาดผ่านลงมา สังเกตว่าผมจะไม่ได้วาดเป็นเส้นยาวจนจบนะครับ แต่ว่าจะเป็นลักษณะของ รอยต่อเหมือนเป็นปล้องปล้องของต้นไผ่ ครับ จากอีกด้านหนึ่งก็มาอีกฝั่งหนึ่งของตัวกระถางนะครับ ใช้ขั้นตอนวิธีการเดียวกัน โดยที่เราสามารถจัดวางตำแหน่งหรือว่าลีลาทิศทาง ของลำต้นไผ่ตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ ในขั้นตอนนี้เรายังสามารถที่จะมาเช็คดูความเรียบร้อยหรือว่า ความสวยงามตามที่เราเห็นสมควรนะครับ เราอยากจะเพิ่มเติมในส่วนไหน เราก็สามารถทำได้ จากนั้นเราก็จะเริ่มวาดในส่วนของใบไผ่นะครับ โดยการใช้พู่กันแบน ซึ่งยังคงเป็นสีเขียวเข้ม ตัวเดิมนะครับ กับที่เราวาดลำต้น โดยวิธีการวาดใบนี้เราก็จะใช้พู่กันแบน มาปาดนะครับ เริ่มจากตัว ลำต้นของไผ่ หรือจากด้านนอกเข้ามาหาตัวลำต้นก็ได้ แต่ว่าที่สังเกตก็คือให้ปลายทั้งสองด้านนั้นมีลักษณะ แหลมรีลงไปนะครับ ในตอนนี้ไม่เพียงเพิ่มเติมในส่วนของใบเข้าไป ผมยังใช้พู่กันแบนนี้ในการเน้นในส่วนของลำต้นไผ่ บริเวณที่เราต้องการให้มีความรู้สึกว่าเป็นปล้องๆนะครับ เราก็ใช้พู่กันแบนปาดด้านข้างเข้ามา ส่วนอีกด้านหนึ่งของลวดลายก็ใช้วิธีการเดียวกันครับ ใช้สีเขียวเข้มกับพู่กันแบน ในการมาเน้นบริเวณที่เราต้องการจะให้เป็นเหมือนลำต้นเป็นปล้องของต้นไผ่นะครับ แล้วก็ใส่ใบเข้าไป นอกจากนี้เรายังเพิ่มความน่าสนใจให้กับต้นไผ่ของเรานะครับ ด้วยการใช้สีเขียวที่แตกต่างออกไปในส่วนของใบ ในที่นี้ผมใช้เป็นสีเขียวอมเหลือง เพื่อเป็นเหมือนกับใบไผ่อ่อนๆที่เพิ่งแตกออกมานะครับ หลังจากที่เราเพิ่มเติมจนเป็นที่พอใจแล้วนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อย ในส่วนของจานรองก็เช่นเดียวกันครับผมก็จะเริ่มจากการใช้ พู่กันกลมเบอร์เล็ก ปาดลงไปด้วยสีเขียวเข้ม ร่างภาพ จากในส่วนของลำต้นก่อน เป็นการร่างภาพแล้วก็จัดวางองค์ประกอบของภาพไปในตัวนะครับ มีอีกสักหนึ่งลำต้นนะครับที่พาดขึ้นมา ขอทางด้านซ้ายอีกสักหนึ่งต้นนะครับ ก็ค่อยๆปาดเข้ามา ซึ่งตอนนี้อาจจะต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่ามันมีสันหรือขอบของตัวจานรอง จากนั้นเราก็เริ่มลงในส่วนของใบ ขั้นตอนวิธีการเช่นเดียวกันกับที่เราวาดใบในส่วนของตัวกระถางนะครับ ค่อยๆเติมใบไผ่สีเขียวอมเหลืองเช่นเดียวกันกับที่เราวาดในส่วนของตัวกระถางลงไปนะครับ สังเกตดูแล้วก็เป็นการเก็บรายละเอียดสุดท้าย จนเป็นที่พอใจก็เรียบร้อย
ครับและนี่ก็เป็นผลงานของวันนี้นะครับ กระถางต้นไม้ลวดลายที่ได้ไอเดียมาจากต้นไผ่นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบนะครับและอยากจะทดลองวาดดูนะครับอาจจะใช้คลิปวิดีโอนี้เป็นตัวช่วยในการฝึกได้นะครับ เช่นเคยครับหากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปวิดีโอของเรานะครับอย่าลืมกด Subscribe อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับพวกเราแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อว่าเพื่อนๆจะไม่พลาดทุกครั้งที่เราลงคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ผมพ่อโจ ต้องขอตัวแล้วครับ